Preview.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ HR Channel กรมชลประทาน วันนี้ผมตะวันสันติอรนนท์ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ ส่วนสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิต สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล จะมานำเสนอในเรื่อง การคัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่นกรมชลประทาน การคัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่นกรมชลประทานนั้น ส่วนสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิต สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล จะทำบันทึกแจ้งเวียนการคัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่นกรมชลประทาน ประจำปีพศนั้นๆ โดยให้ทุกสำนักกอง คัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ปรากฏชัด แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม ส่งแบบประวัติและผลงานมายังส่วนสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิต สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล โดยมีแนวทางดังนี้ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับการคัดเลือก จะต้องเป็นข้าราชการพลเรือนหรือลูกจ้างประจำสังกัดกรมชลประทาน เป็นผู้มีระยะเวลาปฏิบัติราชการต่อเนื่องไม่น้อยกว่า ห้า ปี นับถึงวันที่ สามสิบ กันยายนของปีที่เข้ารับการคัดเลือก กรณีลาออกจากราชการให้เริ่มนับระยะเวลาปฏิบัติราชการใหม่ การนับระยะเวลาปฏิบัติราชการ ให้นับระยะเวลาทวีคูณเข้าร่วมกับระยะเวลาปฏิบัติราชการปกติ ไม่เคยเป็นผู้ถูกลงโทษทางวินัยหรืออยู่ระหว่างสอบสวนทางวินัย ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนในคดีอาญา หรืออยู่ระหว่างการดำเนินการคดีอาญาในศาล ไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่โทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ไม่เป็นผู้เคยได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นมาก่อน ตลอดระยะเวลารับราชการ เป็นผู้มีความประพฤติการปฏิบัติตนชอบด้วยคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณข้าราชการ เป็นผู้ได้รับการยอมรับยกย่องในสังคม ผู้ร่วมงานอย่างเปิดเผย เป็นผู้มีความประพฤติปฏิบัติงานในหน้าที่และนอกเหนือหน้าที่สม่ำเสมอ เต็มใจ มีจิตมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มีความรับผิดชอบต่อสังคม วิธีการคัดเลือกจำแนกกลุ่มของผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นสี่กลุ่ม เพื่อให้เหมาะสมสำหรับการพิจารณา กลุ่มที่หนึ่ง ตำแหน่งประเภทอำนวยการระดับสูง ตำแหน่งประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญ กลุ่มที่สอง ตำแหน่งประเภทอำนวยการระดับต้น ตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการ ระดับชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งประเภททั่วไประดับอาวุโส กลุ่มที่สาม ตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ ตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ระดับชำนาญงาน ทักษะพิเศษ กลุ่มที่สี่ ลูกจ้างประจำ ให้ผู้สมควรได้รับการคัดเลือกกรอกประวัติและเสนอผลงานตามแบบฟอร์มที่กำหนด ให้ผู้บังคับบัญชาระดับสำนักกองของผู้สมควรได้รับการคัดเลือก เป็นผู้ประเมินและรับรองผลงาน ให้คณะทำงานคัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำดีเด่น ประจำสายงานสี่สายงาน คัดเลือกข้าราชการพลเรือนและลูกจ้างประจำในแต่ละสายงาน ตามแนวทางการคัดเลือกของข้าราชการพลเรือนดีเด่น ให้เหลือเพียงกลุ่มละหนึ่งคน รวมสี่คนและจัดส่งเอกสารผลงานดังนี้ แบบประวัติ แบบประเมินและผลงานของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกตัวจริง หนึ่งชุด สำเนา ยี่สิบห้า ชุด ภาพถ่ายสี เครื่องแบบปกติ ขาว ขนาด หนึ่ง นิ้ว จำนวน ห้า ลูก ภาพถ่ายสีขณะที่ผู้ได้รับการคัดเลือกปฏิบัติหน้าที่ขนาด สี่คูณหก นิ้ว จำนวน หนึ่ง ลูก คณะทำงานกลั่นกรอง จะตรวจสอบประวัติและผลงานของการครองตนครองคนครองงานของผู้ได้รับการเสนอชื่อ คณะอนุกรรมการสวัสดิการเพิ่มขวัญและกำลังใจชลประทาน จะพิจารณาการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนและลูกจ้างประจำดีเด่นตามคู่มือการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่กระทรวงศึกษากำหนด ขั้นตอนการปฏิบัติงานเพื่อคัดเลือกข้าราชการดีเด่นส่งกระทรวงศึกษาธิการ คณะอนุกรรมการสวัสดิการเพิ่มขวัญและกำลังใจกรมชลประทาน แจ้งสำนักกองคัดเลือกข้าราชการและลูกจ้างประจำที่เหมาะสม ส่งใบสมัครประวัติผลงานให้ฝ่ายเลขา เพื่อส่งให้คณะทำงานแต่ละสายงานพิจารณา คณะทำงานสายงานพิจารณาคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติในแต่ละระดับ ให้เหลือกลุ่มละหนึ่งราย ประชุมคณะทำงานกลั่นกรองคุณสมบัติ เพื่อตรวจสอบประวัติผลงาน การครองตนครองคนครองงาน เสนอคณะอนุกรรมการสวัสดิการเพิ่มขวัญและกำลังใจ เพื่อให้ผู้ผ่านการคัดเลือกนำเสนอการครองตนครองคนครองงาน และประวัติผลงาน และส่งผลการพิจารณาให้กระทรวงศึกษา เพื่อเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศ ประจำปีนั้นๆ และจัดให้มีกิจกรรมเพื่อมอบโล่ใบประกาศเชิดชูเกียรติในวันเกิดกรมชลประทาน ดังภาพประกอบต่อไป
Preview.